โอ้ไปใช้กัน โอ้ โอ้
ได้หนึ่งหมื่น
อื
อ๋อ
ม
ขนาดน้อยๆหนึ่งได้
อยู่เลยเนาะ
หนึ่งหมื่นบาทพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวนั้นตัวนั้น
โอ้อยู่ในเฮือนน่ะ
อ่ะ หนึ่งหมื่นบาท
รอดีได้บ่เชียนก็รอคือกัน มานำกันไม่มีแต่คนรอๆ
ตาดอกหล่อกินบ่ได้
เอ้า
ขอโทษขออภัยทางทีมงานหลายๆช่องที่เขามาวันนี้แล้วบ่พบบ่พ้อน้องเนาะ
โดย
จังใดก็ขอโทษที่ไปแล้วบ่ได้แจ้ง ที่ทำให้ทีมงานหลายๆช่องหลายๆท่านได้เสีย เวลาเพื่อมาหา
ปาดโธ่เบิ่งท่าเบิ่งทีคือสีหิวคักตาปอกลอกล่ออยู่พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่บ่ได้เกลือหลายมื้อแล้วจักนี่เนาะน้องปลาเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
เป็นจังไดเอามาอาอาบแดดบ่
เอามาเกลือ
มาเกลือใช้ชะห้ำหิมเด้เตรียมไว้แล้วบ่
บ่มีห้ำมันบ่กินห้ำ
บ่กินห้ำมันกินแต่หยังซะนะ
มันกินแต่เงิน
กินแต่เงิน
โดย
เอาแต่สร้างเป็นแท้หมูนี่อภิรักษ์เลือกแท้นี่เนาะบ่ตาเนาะสร้างเป็นแท้นี่
เงินกินคำยังรออยู่
หมูกินเงินกินคำ
หมูหน้าข่อยคือกันนะ
คิ้วกง ตาเปาะ
หมู หมูหน้าข่อยคือกัน
ซบแดง
มันกินทั้งห้ำกินทั้งเงิน
ก็คือว่า
กินทั้งข้าวกินสารพัดหมูนะ
มันบ่ตายบ่กินหลายแท้
กินบ่ตายแห้งตุ้ย
เออเออเออ
อ้าวห้ำก็จะมาเอาเงินซื้อไม่ใช้ก็กินทั้งเก่า
เออแม่นความเจ้าแล้วจ้ะ
อ่า เนาะ
โดยโดย แม่นความเจ้า
<laughs> อ่า
โดย อ่าใช้เจ้าสบายดีค่อยแล้วบ่
เออเนาะเอาสบายสบายดีเด้อจ้ะ
<laughs> โดยโดยสบายด
เดี๋ยวเนาะสบายดีกันเบิดมื้อีมันลืมได้พี่น้องเอ้ย
เนาะสบายดี เอานี่แหละเนาะก็นั่งอยู่ห่มต้น กกดูเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่า
กกระโดนนะเจ้า
ใช่
เนาะ
เอากกกระโดนก็กกกระโดนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเป็นจังไดน้องละมื้อนี้คือมิดอิมชิมอยู่ห่มม่วงเฮาคือบ่เห็นมีผู้ใดมื้อนี้
เพิ่นยังบ่มา
เป็นยังบ่มา เออ
เพิ่นเพิ่นก็ท่าเบิ่งคลิปก่อนว่าบ่มีผู้ใดเข้าไปหาอยู่บ่สินะ
โดยโดยโดยรุ่นเนาะว่าซั่นชายัน
อ่า มือนี่น้องทำใจแล้วมือนี่
เป็นอะไร
มีคือเก่า
มีคือเก่าหลายคู่หลายคนคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้น่ะ
มีคือเก่า
อ่าอาจสิเป็นยังบ่มาเนี่ยก็แม่นยันเข้ามาเมื่อวานนี่เสียใจเนี่ยก็แม่น
บ่เพิ่นก็บ่ได้เสียใจอันแฮงขนาดนั้นดอกแต่ว่าพักผ่อนได้วานมันเดดเด้
อ่า โดย
อ่า
นั่นล่ะเนาะ
เจ้าเห็นว่ามากอย่าครับ
ไส
บ่แม่นเนาะ
อ่าเนาะว่าไปเจ้าก็ได้เนาะนั่นล่ะพอพี่น้องเอ้ยก็เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะกับทางน้องลูกปลาเพิ่นคือเก่ามื้อนี้เข้ามานำกันห้าคน
โดย
หนึ่งคู่พอพี่น้องเอ้ย เข้าใจหรอว่าตาห้าคนหนึ่งคู่
โดยโดย
อ่านั่นล่ะเนาะจึงได้น้องลูกปลากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังล่ะ
กินข้าวกับปิ้งไก่
โอ้โดยโดยดีแต่บ่กินข้าวกับปิ้งปลาเนาะ
กินปลากิน
กินเหือนเอากินเจ้าของตัวนั้น
เลย
เนาะเออเป็นยังไงมื้อเช้านี่คืออ่าเห็นยาพ่อยาเพเพิ่นมาสูดมาช่วยเพียงน้องหลานะ
มาใหญ่นะคนนี้
โอ้ใหญ่เอ่อเจ้าแม่นางน้อยธรณี ให้ขับเคลื่อนออกไปบ่นั่นน่ะสิปลุกบ้านสั่งเฮือน
แม่น
แต่ว่ามีตัวเด็ดอยู่จะไปหาเบิ่งอยู่สิบ่เวีย
อืม ฮะ
แต่ว่าเพิ่นถูทูบอยู่ยังลงเดือย
ดูเบิ่งเงิน
จูดถูก
อ่าใช่
เฮ้ยอยู่ใจได้เนาะ
อยู่แคมเลย
อ่าไปเบิ่ง
อยู่อยู่แคมทางบ่
อยู่แคมทางแม่น
โอ้โดยโดยโดยเอาคันซั่นขอไปเบิ่งก่อนเด้อ
เออเออเออไปโละมื้อนี้ไว้เลขออกเออเออเออมื้อนี้เลขออกแล้ว
เดี๋ยวสิอ่าเข้ามาเบิ่งนำเด้อ เดี๋ยว ฮะ
เลขออก
เล่นหวย
เอาอลีได้น้องปลาได้ผัดหยังบ่
บ่พันไป
เนี่ย
เนาะ
คิดไรแล้วพ่อ
ว้าย
พันว่าพีไร
เลย
โดยโดยเอาจากเห็นว่าบอกแบบภาษาไทยไหมพี่ไปดูเลยนะอยู่อ่า
นั้นพี่ก็เดินไปดูได้เพราะว่าทางถนนแคมถนนเลย
ส้นใต้หรือส้นเหนือครับน้อง
ส้นทางเหนือค่ะ
ไปดมเบิ่ง
ทางเหนือในบ้าน
ใช่
โอ้ครับครับเดี๋ยวพี่ไปดูนะเดี๋ยวจะอ่าเข้ามาทำไถ่อีกสักนิดหนึ่งนะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ครับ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 เนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเลยอ่ะไปเบิ่งตัวเด็ดเพิ่นซาก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่แหละเอ้าได้ไก่ดิจ้ากันดิ โอ้ยเนาะ อ่า เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้า ไปเบิ่งอ่า ทูบเนาะของน้องลูกป่าอ่า ที่เพิ่นจูดเนาะอ่านี่แหละครับเคลื่อนจะมีนางน้อยธรณีเนาะพ่อพี่น้องเนาะออกจากที่เนาะอ่าบนเพิ่นสิปลูกบ้านสร้างเฮือนเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเมื่อวานนี่ก็เบิ่งอยู่อ่าในคลิปไม่เตียงเพิ่นตอนเช้าตอนแรกถือว่าเบิ่งคลิปไม่อ้ายเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือว่าอ่าหกโมงเขาก็เป็นเติดอยู่ อยู่ใส่เด้เนาะแคมถนนน้องเพิ่นว่า เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ นี่เด้นี่เด้ เนาะโอ้ เคลื่อนใหญ่มาทางนี้พี่ นี่เด้เนาะ อ้าวโธ่ ใช้แต่ทูบเพิ่นจูดเจได้มุมใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เอาก็คือแบบนี้แหละบ่เห็นช้ำเนาะ เอาจากน้องปลาเราไปใส่พ่อพี่น้องเอ้ย พอมื้อเช้านี่เนี่ยเบิ่งอยู่เพิ่นดึงมานี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง ดึงถอยตรอยมาแต่ว่า ก็บ่ได้เข้ามาทันแต่เพิ่นห้อยเข่าห้อยหยังนี่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วล่ะในคลิปบ่าวบุญสารวัตรเพิ่น เนาะ อ่าโต ไปไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไป เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ไปใช่กัน โอ้ โอ้ ยัง จะไปไหน
มะเกลือ
โอ้ย
จังหน่อยสิว่าข่อยเป็นแม่ปูแล้วนี่เนาะ
โอ้
โอ้
โหน้องปลาแล้วว่าถ้าว่ามีคนเกลืออีกยิ้มให้อยู่แล้วอ่ะ
ย เออยัง
ข่อยอยากให้เรายิ้ม
มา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 เสียมา
เนาะ อ่า
บังเกิดข่อยจับกล้องไหนวะ
<laughs> บ่แล้ว
น้องปลาแล้วบ่ยิ้มเว้ย
เอาสบายดีเด้
ไปว่าจังซี่
โดย
อเด้
น่ะไปหาชาวกินข้ามรถท่านบ่ยิ้ม
โดยโดยสบายดีเนาะ
สบายดี
นะวะ
โอ้ยคือเดียวเชียวหมูน้องเราไปนะ เออไล่คุบกระทึกเนาะ
นี่มาเกลือน้ำเกลือใน
ครับคือว่าแล้วมาป่านนี้แล้วก็ว่าบ่สิบ่ควักแน่เนาะน้องป่าเนาะ
เอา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 เดี๋ยวเป็นมุกกล้องให้เอามามา
คือเป็นแนวนี้นี่
ข่อยเราบ่ยากข่อยเราบ่ยากเดี๋ยวข่อยอุ้มเมื่อก็ได้ข่อย
เนาะ เอามีแต่คนอยากเอาแท้
ข่อยเห็นแล้วคลิปก่อนนะ
เออ
ข่อยเห็นแล้ว
เห็นได้ได
ข่อยกอดไว้ก่อน ข่อยเห็นแล้ว
ฮะ เก่งใจผู้เจ้าแล้วนี่ก็
ข่อยเห็นจุ๊บเจ้าพากันคอกไว้แรงแล้วข่อยเห็นแล้ว
เออ
ข่อยเห็นคักแล้ว
โน
บ่
โอ้ย
ข่อยก็สิซื้อหมูติดรถก่อนบัดนี้
เนาะ
ชื่อหัวที่
เห็นอะไร
อ่าไปไปน้ำแต่ละมื้อน่ะหยอดมื้อห้ามื้อสิบมื้อห้าร้อยก็เอาสินะ
เราว่า
เออ
สิ้นเดือนมาแล้วข่อยสิทุบเลยสิใส่น้ำมันบัดนี้
เออ
ไปน้ำบาทนี่
ก็เชนก็อยู่ไปนะ
เนาะ
เอาเจ้าก็ยันสบายดีเด้อเนาะ
ข่อยว่าสิ
เติมน้ำมันไหนก็พอแห้งเลย
บ่ เอาเนาะสิ้นเดือนมาก็ตั้งหากเด้บัดนี้
เออเอาแน่นั่นบ่
เออจะบางที่รวยอยู่กันเนาะ
เออกะบ่ด้วยก็เติมหนึ่งแล้วคันเจ้านั่นน่ะเนาะ
โตล่าได้บัตรทอนโต
บ่แตก
ทอนตัวแหละอยู่ไปน้ำ
เย็นก็ยากแล้ว
เนาะเพราะว่าฉันก็ว่า โอ้ยใช่ข่อยสิบ่ซื้อดอกใช่ไปได้เนาะ
โดยโดยโดย
เว้าหยอกกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยว่าหยอกว่าเซลกัน
อ่า
บ่ตาบ่ตาเพิ่นน่ะบ่อยากซื้อดอกเพิ่นเลี้ยงหมูไว้อยู่เพื่อนเห็นนั่นเจาะก้นอยู่เลยๆบ่ตา
นั่นละ อืม
สามสี่ตัวเรียนสลายอยู่
โอ้
สามสี่ตัว
ยสามสี่โตแล้วเลี้ยงแล้วก็ตุ้ยแล้วก็เจาะก้นเลี้ยงตุ้ยแล้วก็เจาะก้นเพิ่นน่ะ
นั่นแหละจ้ะนะมื้อนี้ก็หิวอยู่ได้แต่หาไผก็บ่เกลือแล้วเนี่ยเนาะ
อืมเกลือแล้วนี้เจ้ากะ
แต่เรากระเป๋าลายๆสิก็คืออยู่
ค่อยคลิปก่อนน่ะค่อยเกลือได้ไดค่อยเกลือป้อต้องกระสอบบาง
อ้าวเนาะ
หลายเด้
ไงผู้ค่อยเกลือนะ
เนาะ
เออเบิดจักโลเบิดจักอันนั้น
โอ้ปะโว้กระสอบบางไงจักโลจ้ะว่ะ
เออ กระสอบบางใหญ่จักโลเราว่าเนาะ
กระสอบบางไงผู้เกลือบางไงก็ท้องเราจนโซนน่ะโบเราจนขึ้น
โน
พี่น้องเอ้ยมามา
โน
วันนี้เห็นสายตาเนี่ย
โน เนาะหวานแววแบบเอ้
หวานแวว
เอา
ยเออ
เว้า
เออ
เว้าว่าอ่าโอ้ยว่าผู้เจ้าคือบ่ยิ้มแท้ว่าเดี๋ยวเอาบ่ว่าเดี๋ยวบ่าวสิพาไปหยอดอ่าอีกว่าไปเกลืออีกเออเออไปไปไปแล้วว่า
ว่าเจ้าก็ว่าป่านนั่นบ่ ว่าป่านนี้ยังบ่ควักอยู่บ่
โดย
ให้เอายังควักเดี๋ยวนี้
อ่า
ในกระเป๋า
บ่ แต่เก่าก็คือว่าได้ผู้ผู้นำเสนอแล้วควักก่อนเนาะอ่า
อ่าเนาะ
โดยมา
ผู้นำเสนอ
หมู่ผู้
มื้อนี้คือต่างคือต่างเมื่อวานเนาะ
แล้ว
ฮะ
เป็นอะไร
เป็นไง
เนาะเพิ่นไปซักกันไป
คือสีเคเวนี่น้อยหนึงบ่
คือแบบเหี่ยวๆว่า
บ่คือบ่แต่เก่าขึ้นหลายที่ผมขามเลยนะ
โอ้
คนคนหน่อยแต่ว่านิ่นถ่ายน้ำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นหยังแปลว่าอากาศมันร้อนทีนะถ่ายแล้วก็เผาพักผ่อนแล้วก็
เนาะเนาะ
อ่า
ข่อยย่านแต่เดียวเดียวถ่ายนำกันนี่นะ
เป็นอะไร
น้ำออกบ่
อ่าแม่นข่อยย่านแต่เดียวแหละบ่ตายเอ้ยเนาะ
ว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
โด
โดยโดย
อเนาะ
ยโดยสบายดีเอ้า
ขออนุญาตไม่บ้าง
ลอยมาข้างหลังวะนี่ฮะ
เว้าดังๆเลยล่ะเด้อจะได้ยินเสียงเจ้าเด้อ
เล็งเนาะเล็งไมโครโฟนแน่น้อยหนึง
เจ็บคอบ่ ยังนี่เอาหมูเกยหรือบ่นี่
เหลือคือเรา
เอาหมูมาเกลือห้ำเนี่ย
เอาเกยบดมือนี่เนาะ
ค่อยนะ ข่อยจังว่าเนี่ยนี่แล้วข่อยจังบ่อยากหยอดใบใหญ่แล้วนะทำหยอดใบใหญ่แล้วนะ
ไม่ได้เกิดลือเนาะ
มันได้เกลือทุ อ้าวเนาะอ้าวนี่พูดของไอ้เกลืออีก
เกลือเออเกลือเอาเกลือเอาดิ
อ่า หยอด อ่าหยอดลงเลย
เอาเช็ดเจ้าว่าเช็ดมานี่
แสดง
หยอดพี่ก็ได้เด้ออีหล่าเด้อ พี่แต่ก่อนจะจุกเอาใส่ตืมอีกแล้ว
อ่า เนาะ
โดยโดย
อืม
เออเนาะเกลือเกลือจะเบิดมือมื้อนี้เนาะ
เพราะว่า
เกลือเบิดมื้อ
เพราะว่าเป้าหมายของน้องเพิ่นน่ะทุกเจ้าฮู้แล้วบ่ว่าเราสิหยอดแล้วเราสิไปเฮ็ดเพื่อหยัง
เฮ็ดหยังเก็บเก็บเงินไว้หยังน้องล่ะ
ฮะ
เก็บเงินไว้ซื้องัว
เป้าหมายเจ้านี่
โอ้
ซื้องัว
คือหยัง
ชื่อตู
เออ
นี่ตูวัวนี่มาไว้เลี้ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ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 
อ่
ซื้องัว
คันเจ้าสิเหยียบ
า
บ่
ปานนั้นเจ้าก็เหยียบเห็นเบิดซะ
เพราะว่า เพราะว่าคืออ่าจังใด แบบว่าเฮาบ่ได้ซื้อหัวอาหารเกลือมันคือเอ่อหมูได้เนาะ
อืม
เออ
อ่าเฮาเลี้ยงตามธรรมชาติ
คือสิได้เพิ่นมา มาหากินเองเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
ผู้ใดอันดื่มหันดื่มนี่ว่านี่เนี่ยอ่าเรียบร้อยเบิดพี่น้องเนาะขวดล่าง
เออ
มื้อนั้นข่อยลืมปั้นข้าวใหญ่หนึงมาหาบวยเลยมื้อนั้น
เรียบร้อย เนาะสบายดีเพิ่นแต่
เออ
เรียบร้อย
บ่นี่น่ะ
เออ
สบาย
โดย
จังว่าเนาะเอาเอาสบายดีเด้อชาเด้อ
ดี สบายดี
สบายดีก็สบายดี
พี่น้องเด้อ
รอบเด้
เนาะ
อ่า
อเนาะ
สบายดี
อันนี้แล้วข่อยจะบ่กล้าหันกล้องใส่กันนะเนาะ
เนาะ
เป็นไร
ลืมบ่
มันมันลืมได้แล้วก็แบบว่า เคยเว้ากันแบบ
เพิ่นเพิ่น
เออคิดว่ามันแม่นอีหลีสิดอกเนาะ
นะไม่ยังอ่ะนะ
อ่า ฮะ
เขียวมันเม่นดีไม่ยังอ่ะนะบัดนี้
เอาคิดว่าแบบว่าเฮามานํกันคิดว่าสบายดีซี่แล้วนะแบบว่าเออเว้าแบบเพลินๆไปเลยสินะ
เออ โดย
เลยเอา
เออ
เอ้า
เอา เออบ่ตีน้องเราได้ เนาะนั่นแหละจังว่าเผาทายพร้อมกันแล้วก็
เออ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไอ้หลานมื้อนี้
โดย
เผาออกไป
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
กินกับปลา
อ๋อเอาปลานั่นบ่
เออ
แม่น
เอ
เดี๋ยวว่าอยู่ปั้นข้าวผู้ได้หอยตุ่มต้นอยู่กกขาว่าซั่น
อ เออคันว่าเฮาอยากก็พากินโต๊ะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
ก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
แต่ว่ากินข้าวสอง
บ่แม่น
ได้
คน
หิวบ่ทางนั้นก็ได้ก็ได้แล้วเนาะ
แต่ใครเนาะใครก็บ่มีได้กินได้เนาะ
เอาของบ่เวียดฮะลืมมันก็ได้
ของบ่ลุงเฮิมของบ่ลุงเฮิม
อ่ะบ่เวียดตัวบ่
ตัว
ทางเฮ็ด
ขอบคุณขอบคุณทางบ่ลุงเฮิมเพิ่นพี่น้องเนาะป้าปลาไว้
เนาะ เอ้ยมานำกันกับตัวเนาะ
ให้ ไว้ให้เนาะอ่าพอได้
โดย
บัดหิวมาก็พอได้แก้อยู่ได้พี่น้องเนาะ
อ่า
อืมแก้แก้นี่คือหยังแก้นี่
เนาะ
เกี่ยคือมัน
กินเขาแล้ว
กินข้าวได้เนาะ
กินข้าวกินน้ำมาแล้วเป็นหยังกัน
แค่ทงนะทงปลานะ
เออ
พอได้กินเนาะพอได้อยู่ได้กิน
บ่ได้กิน
ยังจุ๊บเจ้าพากันเฮ็ดหยังกินนี่คือแลจับหมูได้อึกทึกอึกน้องอ่ะนี่
อันแล้วมาโหลดข่อยเป็นหัวโปมายุ่นใส่ข่อยพี่บาด
เนาะ
ได้
เอาที่ไปบ่เป็นเลย
โอ้เนาะ
ไปบ่เป็นแล้วข่อยเอ้าไปหา
บ่ตาเราว่าได้ยินว่ามีดอนมีแดนจักแล้วเราจังอุ้มแล่นข้อยก็บ่ได้จักหยังคือกัน
บอกว่า
เนาะ
คงเห็นเบาเตียงเอาเงินดอลลาร์ให้มันนะ
เออ
บ่ได้หยอดบ่อยล่ะ
อุ้มแล้ว
บ่ได้หยอดบ่ดอลลาร์ เก็บไว้เนาะ
ช่วยแม่อ่าเบาต้าว่าบ่ฮอดบ่ฮอดล้านดอก ยังบ่ฮอดล้านดอกนะ
ฮอดได้
คือว่าเจ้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 าผู้ยัดฮอดบ่ละ
ฮอด
บอกบ่ได้
บอกว่าได้ยัน
ยังมีคนพูดแน่
บางอ่าคนเนาะเพิ่นคิดบ่ดีโลดเบิ่งในคลิปอยู่นะ ผู้นี้เรามีเงินนี่นี่โว้เนาะ
ขึ้นเอาบ่ ว่าเจ้าก็สิป้าไปเถียงรถบ่เจ้าบ่อยู่กะ
ข้อยถือไปนำ
เออมันต้องแนวนั้นแหละ
เออ
เจ้าถือไปนำแม่ว่าเจ้าบ่ถือไปนำแม่นบ่
เราไปเออ
อ่าหรือว่าพูดเอาเมื่อไว้เฮือนเม็ด
หรือว่าเฮ็ดกุญแจใช้ไว้บ่เนาะ
<laughs> ไปได้บัดนี้
ชื่อตู้เซฟมาแล้วบ่
โอ้ยคือเก่าแล้วก็จะสิเอากระทุบปุ๊บก็มันเรียบร้อย
เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้อัน งัวมาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า
ตัวทางหลังอยู่ได้อีน่ะ ดมกันอยู่เนาะ
โตโตนึงทำนี่ประมาณจักพันนี่เนาะแถวนี้นี่น้องคิดว่าเอ้า
มี คิดว่าจังได๋จังว่าอยากเลี้ยงงัวน่ะ มันแบบว่านั่นบ่ฮะนี่คืออยากเลี้ยงเองบ่
เลย
อ๋อมันคืออยากเลี้ยงงัว
เลี้ยงเป็นทรัพย์สินเลยเนาะ
แต่ว่าซำนี้โต สามสี่ พันนี่ห้อยพอซื้อได้เนาะ
กว่า กว่าละสามสี่
เป็นหมื่นบ่ได้บ่ตา
เอ
พัน
เอ้ยนี่
อซำนี้นะ
นี่ระดับนี้เป็นหมื่นบ่ได้
แน่จ้ะ
บ่งัวตัวหนึ่งถึงงัวลายพ่อเฒ่าข้อยน่ะ ตัวหนึ่งค่ะตัวน้อยๆหนึ่งเขาอยากได้หนึ่งหมื่น
อ่า
อื
ป๋อขนาดน้อยๆหนึ่งได้
ม
ขายอยู่แล้วเนาะ
หนึ่งหมื่นบาทพี่น้องเลย
อืม
นี่ตัวนั้นตัวนั้น
อืม
อ่ะ
โอ้อยู่ในเฮือนน่ะ
หนึ่งหมื่นบาท อ่าเนาะ
เออ
รถพ่อค้าไผมาก็จอด
จอด
แล่นไกลก็แวะลบไปคือเก่าลบมา
เออ เออเราเรามาถามมันคือเก่า
ไปคือเก่า เลย
มันน้อย
เนาะตัวใดให้เจ้าเล็งเป้าไว้ตัวใดบาดนี้มีหรือบ่
ยัง
ยังอยู่
เดี๋ยวเก็บเงินก่อนเนาะ
เออ
เก็บเงินก่อนเพิ่นนะ แต่ว่า
คือคันคือว่านี่นะมันถือว่ามาที่นะ
แต่ว่าน้องเพิ่นมีความคิดดีเด้
คักได้ว่านี่เนาะ
เอาว่านี่ลายเลย
อ๋อตัวเต็มมาจากเนาะ
เป็นยังไงอันความรู้สึกเจ้าบ้านลงมาแต่รถแล้วเจ้าเห็นคนหลายๆเมื่อวานเป็นไง
บ่ได้คิดหยังเลย
เป็นเอ้า
ไม่ได้กินหยังเลย
แบบอื้อเลยบ่นะแบบอึ้งแบบอื้อเลย
เฉยๆ
เป็นน้องก็เมารถแห้งบ่เราจึงบ่ได้คิดหยัง
หรือหรือว่าแบบว่าเคยเห็นนะนั่นบ่
เรียกว่าเคย
เคยเห็นแล้ว
เอ
เห็นแล้วมันเรื่องแล้ววันแรกกันเนาะ
อ แต่ว่าเมื่อวานนี่หลายปกติเลยน้องบาทหลายกว่าปกติ
เพราะว่า
แม่นว่ามีหลายอยู่
เมื่อวานนี่น่ะคนบ่เคยมาเพิ่นก็มาเมื่อวานนี่เนาะ
อืม
เห็นสาวบุญเพิ่น
อ่า
เพิ่นจะมาเห็นแล้วคือเบิ่งเจ้าดังเลยน้องเอ้ยตอนนี้นะ
ได้เนาะหาเพลงครั้งแรก
เจ้าดัง
พูดโตแล้วว่าว่าลางเดี๋ยวนี้
พูดตัวว่าเป็นคนดัง
เจ้าดังแล้ว
อืม
ว้าว่าคนบ่เคยมาก็ใช้เฮือนน้องปลาใช้บ้านน้องปลาไปเบิ่งก็น่าไว้ท่าน
เนาะ
บ้านนาแพอยู่ไสบ่
อ่าบ้านอาแพกอยู่ใช่
เนาะ
อ่า
เมื่อก่อนก็บ่คิดได้หน่อยแหละเนาะว่าอยู่แบบนี้สิมีผู้มาหาหลายปานนี้เนาะ
เลย
บ่ตารอรอบ่ดัง
รอดีได้บ่เชียนก็รอคือกัน
รอบ่
เออรอรอ
มานำกันไม่มีแต่คนรอ
แต่ลอกหล่อกินบ่ได้
ๆเอ้า
เอ้า เนาะ
กินบ่ได้บ่น้องปลาบ่เลยว่าแสนก็ว่าตาจักสิโหลดไปทางไหนวะ
ปลาเนาะ เทพเด้ข่อยเนาะ
เนาะ
เหลือใจเด้อย่าให้เด้ข่อย
ไอ้รอกินบ่ได้แล้วว่ะ
เนาะ เออ อย่ามันเฮาบ่ได้รอเฮาบ่ต้องคิดหยังหลายเฮาบ่ได้รอว่าตา
สรุปแล้วน้องปลาว่าเดี๋ยวจะได้มาคนรอเนาะ
แม่น
เออ
บ่หล่อคะแนนดุ
เออ เออ
ดุแล้วก็ทำในสิ่งที่
เออ
บ่รอก็ใช้ไป
ดี
อ่านเนาะ
กบมา บ่รอก็ใช้ไปกบมากัน
อันนี้แล้วพี่น้องไอ้สเปคน้องน้อง
น้อง
กบ
น้องน้อง
ปลามันบ่
เปิ้นอยู่
ปลา
ต้องการคุ้มรอก็แต่ว่าเป็นคนดีรู้มันเนาะรู้จัก
เนาะ
ทำมาหากิน
รับผิดชอบ เนาะเออ
เนาะ
ทำมาหากินสร้างช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื
เออว่า
ม
ดอกกินบ่ได้อึ้งเลยบ่จ้า
สร้างสรรค์ได้พี่น้องเอ้ย
รอบ่ได้เสียแถมผมยาวเมียบอกให้ตัดอยู่ไปตัดผมมาปิวพี่เลยบ่ได้ป้ายผม เนาะ
เพิ่นว่าสิเอาโลจักบาทบ่น่ะ
ว้ายต้มปิดๆนี่คือว่าจะลูดเด้อ
แล้วเราจะถ่ายรับรองเพิ่นนี่ อันเห็นลักษณะว่าเป็นแบบนี้มัดผมมัดอย่างที่เห็นเห็นยาก
โดยโดย
เนาะ
กรอบ
เป็นยังที่ว่าบ่ยาก
แต่ว่ามือทำอีกนี่โคตรย้านเลยเกือบจะแล่นเลย
บริยานธรรมดาและโคตรยานเลย
แต่มาเมื่อที่ไม่ได้เกือบก็เกือบแล่นว่าซั่น
เป็นแบบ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 ลักษณะท่าทาง
เป็นได้น้องนะเป็นได้นะ
แบบว่า รักคือนักเลง
อ๋อ เบิดทำนั้น เบิดแปลนทำ
เลง
ผมยาว
นั้น
เลงแต่ทรงผมนี่แหละ
แม่น
และแต่เรายันเมียได้น้องเอ้ย
เอา
เราชาตินี้เนี่ยตัวนี้นะ
เนาะ
เบิ่งออกวันนั้นบ่
อ่า
เออ
เบิ่งออกขนาดนั้นเลยออกอาการเลย
คันคันเจ้าอยากเห็นอ่าท่าแท้ของบ่เชนนะเจ้าไปหากินเกี้ยนเด้อ
เนาะ
กินเกี้ยนกับบง
โอ้ย
กินเกี้ยนตัวน้อยๆก็ได้
ขออนุญาตผู้เล่นสอดปลายขาว
เอ๊ะป่านนี้บ่แกสิบ่ได้มาแถวนี้นะ
โอ้
เนาะเออ
เด้อเบิ่งขาวอยู่ลงกลาง
อ่าเรา
เอ
เราญาติเลยเราญาติแห้งดีเกียนบงนะ
อย่านย่าน ว่าค่อยน่ะเป็นประเภทพวก พวกบ้งพวกงูพวกปีงมวยแต่หลายอย่างนะเนี่ยย่านนะเออ
หลายญาติเนาะ
ห่วงแต่ทรงผมเนาะ
อะไรมาหลายย่าน เออย่านช่วงผมนี่แบบคนเห็นแล้วก็ว่าคือ
บงนี่บ่ย้านบง
อืม
อันนั้นน่ะเขาห้องว่า
บงกะเล่นแฮ่งมักบงกะเล่น
อาวุธ
ต้องแล้ว
เออ
มักลิง
ควบคู่ไว้นะ
เพราะแต่ว่ามีคน เอฟ ซี เขียนมาใส่ข่อยอยู่ได้ว่า
เป็นอะไร
อ่าบาเซนนี่ อันน่ะหน้าดุว่าซั่นหน้าดุดุบ่คือหยังไง
น่ะดุ
หน้าโหด
แปลว่าดุคือหน้าโหด
น่ะคนที่
อ่าหน้าหน้า
ให้
แบบว่า
อ่าภาษาไทย
ฮ้ายเป็น
อ่าหน้าดุแต่ว่าหากใจดีว่าซั่นนะ
อืม
หน้าโหดแต่ว่าใจดีเนาะ
เออแต่ว่า เออหน้าโหดหน้าใจดีเออใครอยู่เนาะ
แต่
เออ
แต่ว่า
บ้านเฮาก็สิหน้าหน้าให้สิบ่
เออ
หน้าขี้ห้ายจริงนะ
หน้าให้
โดย
หน้าขี้ให้แต่ว่าใจดี
หน้าบ่ยิ้ม
หน้าบ่ยิ้มบ่รับหยังเท่ที่ว่า
หน้าบูดอูทู่จริงนะ
หน้าบูดตูยู
หน้าบุญทู่
หน้าเบ่งอึ้งตึ้ง
เออเนาะเออพี่น้อง
เออ อึงลึงอึงลัง โอ้ยว่าไป
เอ้าเนาะได้สบายเนาะ
แต่ว่าน้อง น้องปลาเพิ่นนี่ก็คือกันแต่บ่แม่นไผอยากไผอยากเว้าก็เว้าพี่น้องเอ้ยเนาะเอฟซี
แต่ว่า
สิดราม่าก็ดราม่าโลดดราม่าบ่ต้านน้องปลาเพิ่นนี่ถ้าว่ายุดหัวปึ๊บนี่ยิ้มแบบนี้ แบบ
อยู่อยู่อยู่จุดเก่าเลย
เออ
เออครับว่ายิ้มก็ปกติ
แบบแบบเวลาหัวกับปกติเนาะ
เออ
เออแบบว่าทำผู้ใดบ่ลืมใช่ไหมอุ้ยผู้ชาวนี่นะเว้ยเป็นตาญาติ
อืม
เอาเอาลีไหมนั่งแบบ เอออยู่นะ
มันยังไงมันยังมันเมิน
ฮะ
จะเห็นเมินบ่
เอาแบบว่า น้องเพิ่นเป็นคนแบบยิ้มน้อยดีนะ
โดยโดยโดย
โอ้ทวีไทยเรายิ้มบ่ตาว่ายิ้มดูแลยังบ่เนาะ
เออมาแต่บิดอะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มลื้อเด้
แม่นเราบ่ลืมคนตะกี้
เรื่องแล้ว แต่ก่อนเขาก็บ่บ่เคยเลยนะว่าง่ายคือแบบบ่เคยแบบบ่เคยเห็นมาว่ากันเนาะแบบนี้
แม่น
คนเฮาน่ะจะเผาเบิ่งแวบแต่ภายนอก
เทื่อเนาะ เออ
แม่น
แล้วก็ตัดสินใจเลย
เออ
แท้จริงเนี่ยเราก็เว้านะแบบปกติแล้วก็เว้า
โอ้เดี๋ยวนี้หน้าตาก็สดใสแล้วก็
อ่า
ดูว่าแบบดูดีขึ้นได้น้องเพิ่น
เว้าให้หัวนี่ก็ว้ายโดนแล้ว
แม่น ยิ้มแย้มแจ่มใส
ต้องเพิ่นก็อันอยู่เนาะอันสิเบิ่งใน
อ่า
ตะกี้น้องเพิ่นอาจจะแบบบ่ลืมไผ
รายการเนาะ
แม่เอฟซี
แน่เด้
เพิ่นจนแซวเนาะตอนนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้ได้แล้วได้แล้ว
คือจะ ชอบผมหอนไก่
เอาว่าอยู่เที่ยวแต่ปัดเที่ยวอย่างอยู่แต่ก็ยาไม่ได้ขี้ไล่แต่ก็กินบ่ได้รอกินบ่ได้ขี้ไล่ยามันก็
อ่า เออ
อย่างนี้
โอ้เสียใจเจ้าของบ่
โยเนาะ
โอ
เห็น้
ยกระบ่าวกระเบาะดิ
อ่าน้องปลาว่ารอกินบ่ได้ว่ะ
โดย
ทำสิได้ก็ได้
มันเต็มเลยที่ว่าตา เออใครแต่ว่าเฮาบ่ได้รอเนาะ
ได้ก็ได้แต่แม่ปุ้งผู้เดียว อืม
เอาน้องแววตาจับอ่านี่เนี่ย
คืนนี้ก็มี
อ่าคือสีลอยๆหั่นนะเออ
เขาเว้าหยังเพิ่นมาเพิ่นก็เว้าถามว่าผู้ใดหล่อข้อยก็ลูกว่าหล่อเขามันกินบ่ได้ข้อยก็ตอบนี่เลย
อืมตอบเลย
เออเอาแบบตรงๆเลย
มายาวกับหงายตึมเลย
เออ
เอาบองแสงก็มาตาให้รอ
เนอะ
เอาเอาไปเบิ่งก่อน
จ้ะ
ไม่ส่งเลย
แกบอกเลย
อ่า
เจ๊บอกเลย
หล่อหมดสองแต่
อ่
เ
หล่อคนละ
า
ออ
แบบ
เออเนาะโดยโดย
อยู่เป็นได้อยู่เป็น เอ อเนาะอยู่เป็นอยู่เป็น
แต่ว่าย่อผู้ใดผู้หนึ่งยันบ่เห็นหน้าอยู่มือ
อ่า
ต้องผู้ใดผู้หนึ่งนี่โอ้ยันอยู่
เรียบร้อย
หมูหิวแล้วมือ
ถ้าว่าว่าว่าข่อยขี้ไล่ก็
เอออยู่
ข่อยขี้บ่รถเงินข่อยลงทางนั้นอันนี้
ใส่เขียนสิถูกให้เลย
อ่าข่อยเอารถเนี่ยฮะ
ทุกเลย
โดยโดย
อ่าแต่ว่าเว้าถึงแล้วก็มันมันก็มีข้อดีอย่างหนึงพี่น้องเนาะการหยอดหมูที่นะแบบว่าเฮาหยอดเทื่อเล็กเทื่อน้อยแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันหลากหลายตอนใด อ่า
ข่อยก็บ่ได้ใช้สูตรน้องปลากันเนาะ
อันนี้ข่อยข่อยหยอดกับอ่าสาว
เฮ็ดได้นะ
เขาบ่ได้เลี้ยงไว้ที่
เม
เอ
นะข่อยบ่ได้เคยเลี้ยงหมูเทื่อใด
อยามมา เอออย่าว่าได้ยามมาถือมานำนะ
ย่านอยู่
ข่อยบ่หยอดให้ได้ว่าตรงๆโลดได้
บ่ยอมให้บ่
บ่ข่อยบ่หยอดให้เจ้าได้
ว่าบ่น้องปลาถือมาคือตกปลากระจกคือแซวได้ซะ
เอาเนาะมันคนละแบบเนาะเจ้ากะ
เออคนละแบบบ่
คนละผิว
แม่น
เนาะคนละผิวพี่น้องเอ้ย
เออ
โดยโดย
คนละฟิวบ่
อ๋อแดดลงเลยเนาะลง
เออเราหยอกกันชื่อได้พี่น้องได้
เออ
ขึ้นอยู่ อ่าแม่นน่ะ
เออแปลกใจบ่อีหล่ะเป็นไง
สิเมื่อป้ากันได้นี่กันนี่นะจบคลิปนี้ก็เมื่อฉันสิถ่ายนำกัน
เออเมื่อปะ
อึมเลย
มันแดดอะ
เจ็ดบาทนี่ไอให้คักเลยไมโครโฟนเช็คแล้วบ่
เนาะ
ไหนก็บ่สิก็ติ
แต่บ้านนี่ถ้าบ้านนี่อยู่นี่หมูเอเล่เลยบ้านนี่เนาะ
ทางอยู่ เต็ม เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
อืม
ยันเต็มอยู่
เต็มเนาะ เออมื้อนี้มาเตียงเพิ่นบ่ได้มาสั่งสาวมาอีกบ่
เพิ่นบ่สั่งความในใดบ่
มื้อมื้อใดใส่ล่ะ
เพิ่นบอกว่าถ้าแบบว่ามื้อนี้ก็ ว่าสิเอามาอยู่
เพราะว่าเพิ่น
แต่มันมาก็เป็นช่วงตอนแรงอะเนาะ
เว้าตรงๆรถอ้ายเพิ่นน่ะหลายเด้พี่น้องเนาะเวียกน่ะ
เวลามันมา
เรียกงานเพิ่นหลาย
หลาย อ่าแต่ว่าเป็นหยังคือญาติชิงมาย้อนอยากให้น้องเพิ่นได้แต่แต่ละคนมา
ว่าย่านมันฮอดยามฝนเด้
อ่าบ่ได้มี
ได้ยินแล้วว่าสิขึ้นไปแจกเครื่องเซฟโปนอยู่นะเครื่องนั้นว่า
มี
อืม
สามโมงละวันซื้อน่ะเพิ่นจะเอาไปแจกเองบ่นั่นน่ะ
อ่ะ แม่น
หลายๆเด้
ซื้อในห้างเพิ่นแต่ว่าบ่เตรียมเพิ่นเอาไปแจก
แม่นแบบว่าสนับสนุนทางห้างบ่าวเตียงที่นะแบบ
สิบ่ อ๋
แล้วก็
ให้
ป
อ
ให้บ่เตียง
บ่าวเตียงไปที่นะ
อโธ่
อ๋อ
นี่ได้นี่ข่อยก็สิใช้ไหม
แสดงว่าขึ้นไปรอบนี้นี่ทีมงานเราต้องทุกคนเลยไหน
แม่นนี่นี่ข่อยก็สิใช้กระบะข่อยสิไป
เออเจ้าอย่า
สิขึ้นคือกันบ่
เอ้าขอมันลายข่อยก็สิจิตอาสากันเนี่ย
อ่าอย่าลืม เนาะเจ้าก็
เย็นว่ามันเต็มกระบะแล้วบ่
คือว่าได้ลูกข่อยก็ออกมานี่เนาะ
บ่ได้ไปดอกชาติลูกสิออกก็เพราะนี่เช้านี้เป็นจังได๋ฉัน
คือการที่ออกเลย
เออ
อืมเริ่มเซียนแล้วบ่
อ่าเอาว่าแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้า
อ่าญาติย้อนจังให้น้องเพิ่นได้ได้เนาะ มากับบ่ให้เข้าใจว่าเออมาปั่นกวนนู่นนี่นั่นได้พี่น้องเนาะแบบว่า อ่า การที่ว่าชื่อชี้ได้นี่คนเคยมาแล้วบ่มาเจเวได้บาดนี่
เป็นแบบแปลกๆ
เป็น
เออ
นิดนึงเนาะ
เป็นแบบได้น้อง
แม่นอยู่ว่า
หรือว่ายังบ่ฮอดเวลาบ่เนาะ
มันไผก็ยังฮ้อนอยู่เนาะ
เออช่วงอ่าช่วงนี้
เอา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 ว่ากี่รถ
ปกติ
เพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะ
อ่าบ่บ่ปกติก็มีอยู่เนาะ
มีมี
ปกติหลายคนได้รอคิวอยู่เด้
โอ้แต่เก่าแดดกว่านี้ก็ยังมา
เออแม่นแม่นแม่น
เนาะ
แปลกอยู่ อ่าถือว่าผิววานนี่บ่เนาะ
ว่านี่มาบ่เห็นน้องปลาจนฮอดสี่โมง
อ่า
ไอ้ล่ะอยากอยากว่าจังได๋แน่ล่ะ
แลงจึงเห็นบ่
ก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยทางทีมงานหลายๆช่องที่เข้ามาวันนี้แล้วบ่พบบ่พ้อน้องเนาะ
โดย
อืม
จั่งใดก็ขอโทษที่ไปแล้วบ่ได้แจ้ง ที่ทำให้ทีมงานหลายๆช่องหลายๆท่านได้เสียเวลาเพื่อมาหาน้องจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
โอ้เนาะ
อืมน้องเพิ่นฝากถึงหลายๆช่องเนาะ
โดยโดยโดย
เอ้าเนาะ
ถึงหลายๆคนมาเมื่อวานนี่เต็มผม
เนาะ
เพิ่น
ม่วง
เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเนาะเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกเฮ็ดได้ซั่น
แม่น น้องเพิ่นบ่เคยไปไสเนาะ
อ่า
เอาเสียน้องน้องแววตา
เพราะว่าน้องน้องเองก็บ่ได้บ่ได้ฮู้เด้ว่าอ่ามันสิเกิดแบบซั้นเนาะ
โดย
แต่ว่าเป้าหมายแรกๆนะยังคือจังได๋ฉันคือได้ยินผู้ตู้โวยวายอยู่วานนี่ว่าไปแต่
เนาะ
แม่น
วัดน่ะบ่เออ
เพิ่นให้บ่ประตูให้บ่คือว่านี่
อืม
เพิ่นบ่ได้ให้
โอ้
บ่บ่บ่ให้ไปจักเทื่อแล้วเว้าจัง
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้ไปเกินเวลา
ซี่ว่า
อ
โอ้
เอา
ืม
อ๋อ
เว้าเว้ากันจังไดแต่ว่า
เพิ่นตะบิดก็บอกว่าสิไปแค่ทำบุญ
เอา
อื ม
ไปนี่วัดมหาโชคนี่บ่
แม่น
โดย
มันก็บ่ไกลนะพี่น้องเนาะอยู่ในเขต
แม่นแป๊บเดียวนึง
อ่าอยู่โรงเรียนเนาะ
โดยโดยเอ้า
ใกล้ๆนึง
เออใกล้นึง
คันซั่นข่อยสิได้จบคลิปก่อนได้
นี่เด้
โทรศัพท์ข่อยฮ้อน
โอ
เป็นไงน่ะ
้โทรศัพท์ฮอด
เอ้าว่าบาดเจ้าบ่เคยเห็นพญาโทรศัพท์ข่อย
เออสร้างว่า
ฮอดแล้วเจ้า
อ่ามีแต่มันสิตัดแล้วเบิ่งสิเกลือหมูก่อนได้ก่อนสิจบคลิปปะกันเนาะเอาน้องปะเกลือหมูเด้อน้องล่ะเด้อเจ้าอย่าเอาไปซื้อขนมได้เออ
เนาะ
โอ้
เนาะ
มีแต่ใบเช้านี่เนาะ
บีบบ่
หมู่รถ
นักเลงใบซาวเจ้าเข้าใจบ่
เช้าเข้ามา เพราะยังว่าเช้าเข้ามาตลอดเนาะ
มีแต่เช้าเข้ามาเลยเนาะ
แหมนักเลงใบซาว
ข้อยหยอดสามเทื่อก็ยังบ่ช้ำหมู่เทื่อหนึง
เอาว่าซั่นว่าเป็นแต่น้อยมุกน้อยใจแท้
โอ้ยหยอดสไลด์ก็ได้
อืม
บ่ได้ว่าเนาะนี่ด่าเนาะ
โด
บ่ได้ว่าหยังเลย
ยโดย
เออ
เอาจบปะอลีได้บัดนี้เด้อใจมันสิตัดใจสิบ่ได้อ่าปิดคลิปซ้ำ โดยโดยโดยเอาสบายดีเบิดสุขูสุคนเด
สบาย้ดีทางบ่เวียดเนาะ
อเนาะ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือจะขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะจึงใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะคำว่าคำจาใดบ่สมมาพระควรก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาได้นี่ทางวาเวียดเองก็คือจะขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอา สบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดี